ภาพที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็คือตารางธาตุจากสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2เมื่อ80กว่าปีก่อนครับหน้าตาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเวอร์ชันล,ล่าสุดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแหละแต่ว่ามันจะยังมีรูแบ่งอยู่ที่ธาตุ43 61 85แล้วก็87ครับแถมธาตุท,าที่หนักที่สุดที่สมัยนั้นเขารู้จักกันเนี่ยมันก็ยังเป็นแค่ธาตุยูเรเนียมเลขกระตอม92เท่านั้นเองแต่ว่าเขาก็รู้กันมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วครับ ว่ามันควรจะต้องมีธาตุใหม่ที่เรายัางค้นไม่พบมาเติมเต็มรูแหวงบนตารางแล้วมันก็ควรจะต้องมีธาตุใหม่ที่เลขอะตอมเยอะกว่าอยู่รเนียมขึ้นมาอีกด้วยเห็นไหมครับว่าเขาได้เว้นที่เตรียมไว้ให้ธาตุพวกนั้นน่ะเอาไว้ก่อนหละมาถึงปัจจุบันนี้อ่ะผ่านมา80กว่าปีนะครับเราก็สามารถเติมเต็มรูแหวงแหวงบนตารางนี้ได้หมดแหละแล้วเราก็ยังค้นพบธาตุใหม่ๆยาวขึ้นมาจนถึงธาตุโอกาเนซอนเลขอะตอม118เลยครับซึ่งมันก็เป็นหนึ่งใน4ธาตุใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งได้รับการตั้งชื่อเมื่อปี2016ที่ผ่านมานี่เองครับพร้อมๆกับธาตุนิฮงเนียมเลขอะตอม113มอสโคเวียมเลขอะตอม115แล้วก็เทเนซีนเลขอะตอม117ครับการค้นพบธาตุใหม่ๆมากมายหลายธาตุขนาดนี้ในช่วงเวลาแค่ไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ชวนให้เราเกดครับว่าเฮ้ยมันอาจจะมีธาตุใหม่ๆรอให้เราค้นพบอยู่อีกก็ได้เราอาจจะมีอะดามันเทียมอาจจะมีคลิปตตไนไ์นเนเธอไรต์ไรเบเนียม ถ้าต่างๆที่เราเคยได้ยินมาจากในหนังได้ยินมาจากในเกมเนี่ยมันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ของธาตุใหม่ๆในตารางธาตุที่มันอาจจะถูกค้นพบแล้วก็ถูกเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเราในอนาคตครับมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าข้อจํากัดของมันเนี่ยคืออะไรไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเนมเบอร์ผู้สนับสนุนช่องนี้ทุกคนเลยครับถ้าใครจะอยากมาช่วยกันลงขันสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกอดได้รับสิทธิ์ดูเดีโอตอนใหม่ก่อนใครลองกดเข้าไปที่ปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่ตารางธาตุอันเก่านะครับธาตาุต่างๆที่มันยังเป็นรูแหวง่วงๆที่ตอนนั้นเราหามันไม่เจอเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าธรรมชาติไม่สามารถสร้างธาตุพวกนั้นขึ้นมาได้นะครับเท่าที่เรารู้เนี่ยการชนกันของดาวนิวตรอนสามารถทําให้เกิดธาตุอะไรก็ได้ ไล่ขึ้นมาจนถึงธาตุพลูตโตเนียมเลยครับรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในวิดีโอนี้ของผมนะครับแต่ว่าสาเหตุที่เราไม่เคยเห็นมันในธรรมชาติเลยจะขุดหายังไงก็หาไม่เจอสักทีหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าธาตุพวกนั้นน่ะมันเป็นธาตุกัมันตรังสีครับความหมายของธาตุกมมันตรังสีเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยเสถียรแล้วก็จะค่อยๆสลายตัวไปแผ่รังสีออกมาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นธาตุอื่นแทนครับยกตัวอ,อย่างนะครับ อย่างธาตุเทคนิทียมเลขอะตอม43เนี่ยไอโซโทปหรือก็คือเวอร์ชันของเทคนิทียมที่มีความเสถียรมากที่สุดแล้วนะครับมันจะสลายตัวหายไปครึ่งหนึ่งทุกๆ4ล้านปีที่เราเรียกว่าค่าครึ่งชีวิตของมันครับฟังดูแล้วเนี่ย4ล้านปีมันดูเหมือนจะนานมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเทียบกับอายุของโลกเราที่อยู่มาเป็น4 0 0นล้านปีแล้วเนี่ยเทคนิทียมมันน่าจ,จะสลายตัวหายไปหมดตั้งนานแล้วครับไม่น่าจ,จะเหลืออยู่บนโลกเลยสักอะตอมหนึ่ง พราะงั้นนะครับถ้าเกิดเราจะอยากได้ธาตุที่เราหาไม่เจอในธรรมชาติอย่างเทคนิคทิเอมเนี่ยเราก็จะต้องสังเคราะห์ธาตุพวกนั้นขึ้นมาเองครับด้วยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เครื่องเร่งอนุภาคเพื่อส่งให้อะตอมมันวิ่งเข้าไปชนกันแล้วก็รวมตัวกันขึ้นมาเป็นธาตุใหม่ครับแต่ว่าประเด็นนะครับก็คือวิธีนี้เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะแล้วก็แพงมากๆบวกกับปัญหาอีกข้อนึงก็คือธาตุใหม่ที่เราได้ออกมาเนี่ยมันมักจะมีอายุสั้นมากๆ ก่อนที่มันจะสลายตัวกลับไปเป็นาธาตุอื่นครับยกตัวอย่างนะครับาธาตุโอกานซอนที่เป็นาธาตุที่หยาที่สุดที่เราสามารถสังเคราะห์ได้ตอนนี้เนี่ยมันมีค่าครึ่งชีวิตแค่0.7มิลลิเซกเท่านั้นเองครับเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับคนเรากับพิปตาทีนึงเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ100มิลลิเซกครับก็คือแค่เรากับพิบตาแวบเดียวเนี่ยโอกานซอนมันสามารถสลายตัวไปได้เป็นร้อยรอบเลยครับ เพรงงาะง้นแล้วอ่ะการที่เราค้นพบหรือว่าการที่เราสังเคราะห์ธาตุใหม่ๆขึ้นมาได้เนี่ยถึงมันฟังดูแล้วมันจะน่าตื่นเต้นเกอะแต่ว่าถ้าเกิดาธาตุใหม่ที่เราได้ออกมาเนี่ยมันไม่เสถียรอย่างออกเนซอนที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับเพราะว่ามันสลายตัวเร็วเกินกว่าที่เราจะเอามันไปทําอะไรได้ถ้าเกิดเราจะพูดกว้างๆเนี่ยนะครับยิ่งนิวเคลียสของอะตอมมันมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ก็คือมันประกอบขึ้นมาจากโปรโตอนกับนิวตรอนหลายตัวมากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งไม่เสถียรยิ่งจะอยากสลายตัวหรือว่าแตกตัวกลับลงมาเป็นาธาตุที่เล็กลงมาครับยิ่งนิวเคลียสใหญ่ก็จะยิ่งแตกตัวง่ายมันก็เลยทําให้การสังเคราะห์าธาตุใหญ่ๆเนี่ยยิ่งใหญ่ก็ยิ่งทําได้ยากครับแนวโน้นมที่เรารู้เนี่ยก็คือต่อให้เราจะค้นพบาธาตุใหม่ที่ใหญ่กว่าออกซนซจนขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็น่าจะยิ่งมีความเสถียรน้อยลงไปอีกสลายตัวเร็วกว่าเดิมอีก จนไม่น่าจะเอาไปทําประโยชน์อะไรได้ครับแต่ว่าเราก็ยังมีความหวังอยู่ครับความหวังของนักฟิสิกส์นักเคมีลหลายๆคนตั้งแต่หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขาหวังว่าถ้าเกิดเราสามารถก้าวข้ามกีดจํากัดของธาตุที่ไม่เสถียรที่เรากําลังเจออยู่ตอนนี้ไปได้เนี่ยมันอาจจะมีธาตุดลึกลับอยู่สักธาตุหนึ่งที่ทั้งเลขอะตอมเยอะแล้วก็มีนิวเคลียสที่เสถียรมากๆรอเราอยู่ก็ได้เขามีความหวังว่าสักวันหนึ่งอะ ทคโนโลยีของเราจะเก่งพอที่เราจะสามารถสังเคราะห์ธาตุหึกลรับพวกนั้นออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ได้ครับที่เราหวังแบบนี้ก็เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วครับตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือธาตุเทคนิเทียมธาตุเดิมเนี่ยแหละครับไอโซโทปหนึ่งของธาตุนี้ที่มีชื่อว่าเทคนิเทียม 99m เนี่ยมันถูกเอามาใช้อย่างแพร่หลายเลยในวงการแพทย์ครับประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือเราจะให้คนไข้เนี่ยกลืนมันลงไป เพื่อที่แพทย์จะได้ถ่ายภาพว่าสารกัมมันตรังสีที่กินเข้าไปเนี่ยมันไหลไปตกค้างอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกายบ้างครับและด้วยค่าครึ่งชีวิตที่สั้นมากๆแค่ไม่กี่ชั่วโมงของเทคนิทียม 99m เนี่ยมันก็จะทําให้เทคนิทียมสลายตัวหายไปหมดหลังจากที่มันถูกกินเข้าไปแค่ไม่กี่วันครับทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลังจากที่เราค้นพบว่าเราสามารถสังเคราะห์เทคนิทียม 99m ได้จากการแตกตัวของยูเรเนียมครับด้วยสรุปนะครับ การค้นพบวิธีการสังเคราะห์ธาตุใหม่ๆหรือว่าไอโซโทปใหม่ๆของธาตุเดิมที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยมันเป็น potential ใหม่ที่เราอาจจะเอามันมาใช้สร้างให้เกิดประโยชน์สักอย่างหนึ่งได้ครับและยิ่งถ้าเกิดว่าธาตุหรือว่าไอโซโทปใหม่ที่เราค้นพบอ่ะมันมีความเสถียรด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มแนวโน้มที่เราจะสามารถเอามันไปใช้ประโยชน์ได้ครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ควรจะต้องอยู่กับเราได้นานหน่อยไม่ใช่แค่แวบเดียวก็จะลายตัวหายไปหมดแล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากลับมาดูในตารางธาตุเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่ามันไม่เหลือธาตุใหม่ๆให้เราค้นพบละยกเว้นแต่ว่าเราจะอยากสร้างธาตุที่เรียกกระตอมเยอะกว่า118ขึ้นไปนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันทําได้ยากมากแล้วมันก็น่าจะไม่เสถียรเวยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คือการหาไอโซโทปที่เสถียรของธาตุเก่าที่เรารู้จักอยู่แล้วครับ เรามาดูคนที่ภาพนี้นะครับภาพนี้เนี่ยมันจะแสดงค่าครึ่งชีวิตหรือก็คือโชว์ความเสถียรของแต่ละไอโซโทปของธาตุต่างๆที่เราสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้แล้วครับในรูปนี้อ่ะแกนตั้งมันจะแทนจํานวนโปรตอนในนิวเคลียสหรือที่เราเรียกว่าเลขอะตอมครับคือแต่ละช่องที่อยู่ในแถวแนวนอนแถวเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุเดียวกันหมดเลยที่มีจํานวนนิวตรอนไม่เท่ากันครับมันก็คือไอสิ่งที่เราเรียกว่าไอโซโทปของธาตุเดียวกันนี่แหละ มันมีจํานวนโปรตอนเท่ากันแต่ว่ามีนิวตรอนไม่เท่ากันคุณสมบัติของมันก็เลยจะไม่เหมือนกันครับคือสีของแต่ละช่องเนี่ยยิ่งมันค่อนไปทางสีแดงมันก็จะยิ่งสเสถียรหรือว่าถ้าเกิดมันเป็นสีดาไปเลยเนี่ยก็จะแปลว่ามันเป็นไอโซโทปที่สเสถียรมากๆจนจะไม่สลายตัวเลยครับจากภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเราไม่มีาธาตุที่สเสถียรที่หนักกวบิสเมทเลขอะตอม83ขึ้นมาเลยาธาตุที่อยู่สูงกว่านั้นขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีบางตัวที่พอเสถียรบ้างสีออกแดงๆครึ่งชีวิตนานหน่อยแต่ว่ามันไม่มีอันไหนเลยที่มันสเตเบิลจริงๆครับตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ผมเปรียบเทียบไว้ว่ามันเหมือนกับเป็นขีดจํากัดที่เราอยากจะข้ามไปให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามองขึ้นไปสูงกว่านั้นไปมองตรงแถวๆเลขอะตอม110กว่าๆเนี่ยเราจะเห็นช่อง,งว่างๆสีเทาๆอยู่เต็มไปหมดเลยครับที่ช่องมันสีเทาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรายัางไม่สามารถสังเคราะห์อไอโซโทปพ,พวกนั้นขึ้นมาได้ เราก็เลยยังไม่มีข้อมูลว่ามันเสถียรแค่ไหนครับซึ่งนักภูตศาสตร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็เชื่อครับว่าไอตรงแถวๆนี้เนี่ยแหละมันควรจะต้องมีธาตุที่ทั้งหนักทั้งเสถียรมาแอบอยู่เป็นบริเวณที่เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่า Island of Stability หมู่เกาะแห่งเสถียรภาพครับแต่ว่าทําไมก็ถึงเชื่อว่าแถวๆนี้มันควรจะต้องมีธาตุที่สเตเบิลมาแอบอยู่ละ่ะอะไรที่ทําให้เขาคิดแบบนั้น หรือว่านี่มันก็เป็นแค่ความหวังรลมๆแงๆของนักวิทยาศาสตร์กันเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจแนวคิดของเขาเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า Magic Number ของวงการฟิสิกส์นิวเคลียร์กันก่อนครับเราน่าจะเคยเรียนกันมาในวิชาเคมีนะครับว่าแก๊สเฉยอย่างฮีเลียมนีออนอาร์กอนครปตันอะไรอย่างนี้เนี่ยที่มันมีอิเล็กตรอนอยู่2 10 18 36ตัวบลาบลเนี่ย มันจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่ทําให้ระดับชั้นพลังงานชั้นนอกสุดมันเต็มพอดีซึ่งก็จะทําให้การแย่งอิเล็กตรอนออกมาจากมันทำได้ยากมากแก๊สเฉืยเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะทําปฏิกิริยากับใครเท่าไหร่เพราะว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนของมันมีความเสถียรสูงมากอยู่แล้วครับทีนี้นกลไกคล้ายๆกันนีน้มันก็เกิดขึ้นในนิวเคลียสของอะตอมเหมือนกันครับ คือนิวเคลียสที่มีจำนวนโปรโตอนหรือว่ามีจำนวนนิวตรอนที่เหมาะสมพอดีเนี่ยมันก็จะทําให้การจัดเรียงของอนุภาคภายในนิวเคลียสมีความเสถียรมากกว่าปกติครับซึ่งจำนวนที่เหมาะสมที่ว่าเนี่ยก็คือจำนวนอย่าง2 8 20 28 50 82ปเป็นจำนวนที่เราเรียกว่าแมจิกนัมเบอร์ของโปรโตอนกับนิวตรอนครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับนิวเคลียสที่ทั้งมีจำนวนโปรโตอนกับจำนวนนิวตรอนเป็นแมจิกนัมเบอร์ทั้งคู่เนี่ย มันก็จะยิ่งโคตรสเสถียรเลยครับอย่างเช่นฮีเลียม4ที่มีโปรโตอนกับนิวตอนอย่างละ2หรือว่าแคลเซียม48ที่มีโปรโตอน20กับนิวตอน28หรือไม่ก็ตะก,กั่ว208ที่มีโปรโตอน82บวกกับนิวตอนอีก126ครับเราตั้งชื่อให้กับไอโซโทปพ,พิเศษแบบนี้ว่าดับเบิลเมจิกคือเป็นเมจิกแบบ2เด้งเลยครับทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์เขก็ยังไม่ชชว่์เหมือนกันครับ ว่านิวเคลีที่เป็นดับเบิลมจิตัวถัดไปที่เราหวังว่ามันจะเป็นจุดศูนย์กลางของ Island of Stability เนี่ยมันคือนิวเคลียสอะไรแต่ว่าตัวที่เขาให้ความหวังกันไว้มากที่สุดเนี่ยก็คือ Flerovium-298 er ครับที่ประกอบขึ้นมาจากโปรโตอน114ตัวกับนิวตรอนอีก184ตัวครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่รูปตอนแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ทะลุขอบรูปทางขวาบนไปอีกหน่อยหนึ่งครับก็คือด้วยเทคโนโลยีของเราตอนนี้เนี่ย เรายัางไม่สามารถสังเคราะห์ฟิโรเวียม298ขึ้นมาดูได้ครับเพราะมันมีความสเสถียรจริงๆแล้วก็เป็นใจกลางของ Island of Stability ที่ควรจะอยู่แถวๆนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าจากค่าประมาณในทางทฤษฎีเนี่ยบางคนเขาก็เชื่อว่าฟิโรเวียม298เนี่ยอาจจะมีครึ่งชีวิตในหลักหลายวันหรือว่าบางคนที่มองโลกในแง่ดีหน่อยเนี่ยก็บอกว่าครึ่งชีวิตของมันอาจจะยาวนานเป็นล้านล้านปีได้เลยครับ อีกหลักฐานหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่ามันควรจะต้องมีาธาตุที่เสถียรควรจะต้องมี Island of stability อยู่ถัดไปทางขวาของภาพนี้ออกไปอีกเนี่ยนะครับก็คือสังเกตนะครับว่าจากข้อมูลเท่าที่เรามีอยู่ตอนนี้ไอโซโทปที่อยู่ข้อนไปทางขวาก็คือไอโซโทปที่มีนิวตรอนเยอะหน่อยเนี่ยมันจะมีความเสถียรกว่ามีค่าเครื่งชีวิตนานกว่าสีของมันก็เลยค่อนไปทางสีเหลืองมากกว่าครับซึ่งก็เป็นแนวโน้มที่ดีที่ทำให้เราคิดว่า ถ้าเกิดเราสามารถสร้างไอโซโทปที่มีนิวตรอนเยอะกว่านี้ขึ้นไปได้อีกเนี่ยเราก็น่าจะได้เวอร์ชันใหม่ๆของธาตุเดิมที่มีความเสถียรมากขึ้นไปเรื่อยๆตามจำนวนนิวตรอนที่มันมีจนพอถึงจุดหนึ่งอ่ะเราก็อาจจะได้ออกมาเป็นธาตุที่มีความเสถียรมากพอที่เราจะสามารถเอามันไปใช้งานจริงๆได้ครับสักวันหนึ่งที่เครื่องเร่องอนุภาคของเรามันเก่งพอหรือว่าหลังจากที่เราค้นพบเทคนิคใหม่ๆใ,ในการสร้างนิวเคลียสที่มีจำนวนนิวตรอนเยอะๆขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถยืนยันได้ครับว่าธาตุที่ทั้งหนักทั้งเสถียรว่า Island of Stability เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าไม่แน่นะครับการค้นพบแบบนั้นน่ะมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเราก็ได้เพราะว่าการค้นพบหลายๆอย่างที่ผมว่าไปอ่ะมันก็เพิ่งจะเกิดขึ้นนเร็วนี้เองครับแทนทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยที่พยายามผลักดันเรื่องนี้อยู่ตลอดไม่แน่นะครับ ไอโซโทปใหม่ๆที่เราจะสังเคราะห์ขึ้นมาในอนาคตเนี่ยมันอาจจะถูกเอามาสร้างเป็นวัสดุใหม่ๆที่อาจจะมีความแข็งแรงหรือว่ามีความเบาหรือว่าเป็นฉนวนความร้อนหรือว่าสามารถป้องกันร,รังสีได้ก็ได้หรือว่ามันอาจจะเปิดช่องให้เกิดปฏิกิริยาเคมีแบบใหม่ๆอาจจะถูกเอาไปใช้ในกระบวนการผลิตในโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับทุกอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมหรือว่านานเกินรอเลยครับ แค่ลองคิดตามดูเนี่ยก็รู้สึกน่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับสุดท้ายผมขอขอบคุณในเบอร์เลวลสามทุกคนเลยครับคุณเดบบาฮาคุณน่านานะคุณทายาตคุณสาโรธคุณสแตนพีพีคุณดาร์คสไลเวอร์คุณกล้านรงคุณภาคคุณกรีบบูมคุณไอเดียชอนโนลคุณเอ็นเอลคุณจีบีคุณอากาศแจ่มใสคุณโฟเอ็ดคุณคิตตี้ซังคุณนาวพลคุณกรัมอีซี่คุณจีจียูคุณรักนาทีแล้วก็คุณชมกี้ครับขอบคุณมากครับ